ยิ่งองค์กรต่างๆที่เป็นของรัฐเยอะแยะโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยและท้องถิ่นเนี่ยที่อยู่ใกล้พี่น้องประชาชนเนี่ยอยากจะให้ทางราชการมอบให้ทางท้องถิ่นก็ดีกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ดีหรือ เกษตรประจำตำบลอำเภอเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักที่จะมาตรวจสอบให้ความเป็นธรรมกับกลุ่มเกษตรทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากผลแรงก็ดีผลทิ้งช่วงก็ดีพืชผลเกษตรต่างๆที่ไม่ได้รับผลเสียหายเนี่ยตรงนี้อยากจะให้ความเป็นธรรมกับกลุ่มเกษตรกรเพื่อให้เขาเหล่านั้นได้พอบรรเทาชีวิตบรรทังชีวิตให้เขาอยู่ได้ซึ่งในขณะนี้เกษตรกรอย่างสหกรณ์การเกษตรพยายามยื่นมือเรื่องลด
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เรื่อง ลดหนี้ลดดอกอะไรเป็นต้นในขณะนี้พยายามที่จะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาไม่ได้อะไรเขาก็ไม่สามารถจะให้ดอกให้อะไรได้อยู่แล้ว
อืม ไม่มีรายได้ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนค่ะ
นะครับ ที่มีได้ นี่ตรงนี้อยากจะให้หันมาดูมาตรการจะแก้อย่างไรคือรัฐบาลจะต้องมาดูแลตรงนี้ว่าจะแก้ไขภาคเกษตรทั้งหมดได้อย่างไร
อืม
ค่ะ
ไม่ว่าพ่อค้าการลงทุนหรือต่างๆบริษัททางด้านใหญ่ๆเนี่ยเราต้องดูทุกทุกทุกส่วนให้เป็นภาพรวมทั้งประเทศ
อืม
นะครับภาคอุตสาหกรรมก็เป็นส่วนสำคัญที่จะให้ในขณะนี้บริษัทโรงงานอย่างโคราชอะนะครับปิดกิจการเนี่ยนะครับถือว่า
ค่ะ ใช่โอ้โหเป็นพัน
ซัม
เป็นเป็นเรื่อง
ชีวิต
ซุง
ใหญ่เรื่องซัมซุงเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าคนสี่ห้าพันคนเนี่ยตกงานหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราต้องดูองค์ประกอบให้ครบองค์ประกอบทั้งหมดไม่ว่าผู้ซื้อผู้ขายผู้ลงทุนเนี่ยต้องดูแลทั้งระบบเพราะฉะนั้นหากไปดูช่วงใดช่วงหนึ่งมันจะขาดตอนเพราะฉะนั้น
ค่ะเป็น ค่ะ อืม อืม
เปรียบเหมือนลูกเหมือนโซ่เนี่ยโซ่มันต้องเป็นข้อต่อต่อต่อติดต่อกันเนี่ยมันสามารถเชื่อมโยงภาคเศรษฐกิจได้
อืม
คือในขณะนี้เงินมันหดหายไปหมด
ค่ะ
นะครับอย่างที่เราคุยกันว่าในขณะนี้เซเว่นอีเลฟเว่นหรือ ร้านค้าต่างๆไม่มีคนเข้าไปซื้อของเลยในตลาดเนี่ย
อืม
เงียบแม่ค้าบ่นว่าวันหนึ่งขายไม่ได้เงินพอสิบบาทบางคนขายข้าวแกงเนี่ยเดิมเนี่ยขายเต็มหม้อมันลดครึ่งหม้อยังขายไม่ได้นะ
อืม อืม ค่ะ อืม
ครึ่งเหลือลดครึ่งยังขายไม่ได้ในขณะนี้คือมองถึงภาวะเศรษฐกิจในขณะนี้
ค่ะ
คือวันนี้ภาคเกษตรนะดร.ลีลาวดีก็เห็นข่าวรัฐบาลก็ยังไม่เห็นตัวเลขที่แน่ชัด
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
ว่าจะให้ธกสเนี่ย ช่วยอุดหนุนแล้วก็ช่วยดูแล
อืม
ครับ
เรื่องหนี้สิน
ค่ะ
แต่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมก็ตามตัวเลขตัวนี้อยู่
ครับ ครับ
ว่าจะให้พี่น้องเกษตรกรกู้หนี้ยืมสินสุดท้ายมันก็คือเรื่องของการกู้แล้วธกสเองเนี่ยผมถามว่าจะช่วยเกษตรกรอย่างไรเรื่องลดหนี้คงเป็นไปไม่ได้
อืม
ครับ
อืม
ก็คงจะเป็นเรื่องดอกเบี้ยถ้ารัฐบาลช่วยดอกเบี้ยก็แปลว่าเอาเงินภาษีไปโปะให้ธกส
อืม
ครับ
ธนาคารมันเป็นไปไม่ได้ที่จะว่าจ่ายแล้วมันเขาไม่ได้ดอกเบี้ย
ครับ
ค่ะ
แต่ตัวเลขที่เห็นนะเพื่อสำรวจหนี้
อืม
หนี้ที่สำรวจโดยกระทรวงมหาดไทยเมื่อเร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ
สำรวจเสร็จธกสก็ประกาศว่าหนี้ในระบบของของชาวนาเนี่ย สามแสนหก
อืม
ล้านสามแสนหกหมื่นหกพันเศษนิดหน่อยล้านบาท
ครับ
มหาศาลนะ
อืมค่ะ
เกือบสี่แสนล้านหนี้นอกระบบมีอยู่หนี้นอกระบบมีอยู่สองสองหมื่นสามหมื่นกว่าล้าน
อืม อืม
สองหมื่นกว่าล้าน
ค่ะ
แต่หนี้นอกระบบนี่ฟ้องร้องแล้วยึดที่ยึดนากันไปแล้วหมื่นกว่าราย
อืม
นั้นตอนนี้หนี้ทั้งหมดที่อยู่ในระบบสามแสนกว่าเนี่ย เป็นกลุ่มครอบครัวอยู่ประมาณสักเกือบสองล้านครอบครัว ซึ่งเหล่านี้เนี่ยจะไปแก้อย่างไรเพราะตัวเลขตัวเห็นนี่ชัดแล้วล่ะเฉลี่ยนี่ครอบครัวหนึ่งประมาณ
ค่ะ
สองแสนสี่หมื่น โดยเฉลี่ย
ค่ะ
เพราะนั้นตัวนี้แหละรัฐบาลเองต้องเร่งรัดต้องรีบครับเพราะบัดนี้ชาวนาเขาไม่มีรายได้หรอก
ครับ
เขาเขาเขาไม่สามารถผมยืนยันว่าไม่สามารถใช้หนี้ธกสได้แล้วกัน
ดอกดอกจะมีมีมี
อืม
อ่าเรื่อง
จะใช้เลยเพราะเขาไม่ได้เลย
ก็
เรื่องเรื่องพักเรื่องพักชำระหนี้เกษตรกรไม่ต้องพูดไม่ต้องมีนโยบายก็พัก
พักชำระหนี้ไปก่อนอ่า ค่ะ <laughs> ไม่มีจะจ่าย
เพราะไม่มีจะจ่าย
ไม่มี ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นต้องต้องไปช่วยเหลือเรื่องนี้ต้องชัดเจนโดยด่วน
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวข้าวนาปีของเขาขายเนี่ยเขาจะได้รู้เป้าหมายว่าเดือนเดือนปลายเดือนพฤศจิกานี่นะครับข้าวหอมมะลิจะเริ่มออก
ค่ะ อืม
เริ่มออกปลายเดือนพฤศจิกาถึงเดือนธันวาทั้งเดือนเพราะนั้นถ้าเดือนสองเดือนเนี่ยรัฐบาลก็ควรจะเร่งรัดเรื่องนี้ให้รู้เรื่อง ว่า
อืม
จะช่วยเขาเรื่องดอกเบี้ยอย่างไรจะช่วยเขาเรื่องกู้หนี้ยืมสินเพิ่มเติมอย่างไรซึ่งใช้เงินตรงนี้ก็ใช้เงินธกสออกไปเรื่องนี้ไม่ใช่ประชานิยมหรอกครับอย่าไปกลัว
ค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องการช่วยเหลืออย่าเรียกประชานิยมเป็นเรื่องว่าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วกัน
ค่ะ จริงๆเป็นเรื่องของการท้าทาย
ไม่ไม่ได้กระทบไม่ได้กระทบแต่เกษตรกรนะอุตสาหกรรมก็กระทบอีก
ใช่ค่ะ ทั้งทั้งระบบทุกระบบ
ทั้งระบบทั้งระบบ
ค่ะจริงๆก็ต้องเรียกว่ามันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะมาเป็นรัฐบาลหรือมาเป็นผู้นำซึ่งความท้าทายที่เห็นภาพได้ชัดเจนในสมัยนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเราจะพบว่าตอนปีนั้นก็มีน้ำท่วมครั้งใหญ่หลายๆคนก็มีความกังวลว่าประเทศชาติจะหันหน้าไปทางไหนแต่ตอนนั้นก็มีนโยบายที่ชัดเจนตอนนั้นก็คือเรื่องของรถคันแรกหลายคนไม่เข้าใจนะคะแต่ว่าพอมาดูภาพเนี่ยก็พบว่าด้วยนโยบายตอนนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดการขับเคลื่อนนักลงทุนที่เคยเอาเม็ดเงินมาอยู่แถวนวนครอะไรที่เขานึกว่าเราก็หลายคนก็กลัวว่าเดี๋ยวเขาคงจะปิดโรงงานหนีเพราะหูน้ำท่วมใหญ่ขนาดนั้นสภาวะเศรษฐกิจคงย่ำแย่แต่ก็เป็นความท้าทายแล้วก็เราก็พบว่าเราผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้วันนี้ท่านผู้นำของเรานะคะก็กำลังได้รับโจทย์ที่ท้าทายนะคะที่เป็นโจทย์สำคัญก็คือเรื่องของภัยแล้งนะคะภัยแล้งก็ถือว่าเป็นเป็นปัญหาเป็นโดมิโนกระทบเป็นแต่ละภาคส่วนเมื่อ
ใช่ อ่า
ครับ
เกษตรกรถือว่าเป็นเสาหลักของประเทศกำลังเดือดร้อนอยู่นะคะไม่สามารถทำนาได้ไม่สามารถทำพืชไร่ได้ปัญหาตามมาต่อก็คือเรื่องของของอุปโภคบริโภคเรื่องของอุตสาหกรรมเรื่องของการปิดโรงงานต่างๆนึกไม่ออกเหมือนกันนะคะว่าวันนี้ข้าวไม่มีเข้าไปในระบบนะคะในขณะเดียวกันผู้บริโภคยังต้องกินต้องใช้อยู่ตลอดเวลาแล้วอีก ปีหน้าจะเกิดอะไร <laughs> คนส่งออกไม่มีออก
จะเกิด จะเกิด
ครับ
คนจะกินไม่มีกิน
อะไรฮะ การส่งออกน้อยลงจะเกิดอัตราการว่างงาน
<laughs> ค่ะ โอ้
อันนี้มันมันเกี่ยวพันกันแน่ๆเห็นไหมที่ที่ซัมซุงโคราช
ครับมัน ครับ
ค่ะ
ก็ก็เป็นเรื่องของการปิดโรงงานสาเหตุจากเขาผลิตฮาร์ดดิสก์
ค่ะ อืม
ซึ่งหลังๆคนเขาก็ไม่ใช้ออเดอร์ไม่มีก็เลยต้องต้องหยุดซัมซุงก็ต้องหยุดต้องไปผลิตรายอื่นซึ่งอยู่ในอินโดนีเซียบ้างอยู่ในประเทศอื่น
ค่ะ
ก็ก็เป็นเรื่องธุรกิจธรรมดานี่แหละ
อืม
ของเราเองมันก็จะต้องต่อเนื่องกับการตกงาน
อืม
ภาคอุตสาหกรรมรถยนต์ก็ตก ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ล่ะตั้งเป้าไว้สองล้านหนึ่ง
ค่ะ
นะส่งออกล้านสองตั้งเป้าขายในประเทศเก้าแสนห้า
อืม ใช่ ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ย
อืม
มาถึงเดือนนี้มาถึงเดือนมิถุนาเพิ่งขายได้แสนห้า ก็
แล้วทำไง <laughs> ค่ะ
ก็คิดว่าก็ก็ลดลง
ครับ
เป้าหมายก็ลดลงแสนคันแสนคันแปลว่าภาษีคันละแสน ก็แสนล้านฮะ
อืม
ครับ
เพราะนั้นเรื่องนี้มันเห็นได้ชัดว่าภาษีก็ลดลงตามธรรมชาติของ
ค่ะ
ทีนี้มันก็ไปกระทบใครท่านอำนวย
ครับ
กระทบพี่น้องที่ทำงานแถวสมุทรปราการแถวนวนครแทนที่จะทำสองกะก็ได้ทำกะเดียวเพราะ
อืม อืม
ครับ
การผลิตมันลดลง
ครับ
และเรื่องนี้ก็จะกระทบไปทั่วเรื่องแรงงานต่างๆเพราะนั้นก็พี่น้องประชาชนที่ที่เป็นมนุษย์เงิน
ค่ะ
อืม
เดือนนะ
ต้อง
อืม
โดยเฉพาะ
เตรียมตัวต้องเตรียม
ต้องต้องเข้าใจ
ครับ
ต้องเข้าใจก่อนว่าเรื่องนี้มันเป็นผลกระทบกันทั้งประเทศ
ค่ะ
แล้วก็ท่านเองก็ต้อง อย่าอย่าอย่าไปบอกว่า เตือนแล้วฮะก็เอาเป็นว่าเล่าให้ฟังว่าต้องระมัดระวังการใช้จ่าย
ครับ ครับ
อืม
พอสมควรว่าไม่ไม่ใช่ว่าจะจะใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยได้ต้อง
ครับ
ค่ะ
ระมัดระวังเพราะรายได้เราน้อย มันเกี่ยวเนื่องกันหมด จี ดี พี ลดลงหนี้ภาคครัวเรือนเพิ่มขึ้นเพราะรายได้มันลดลงมันเห็นได้ชัด
อืม อืมเขาบอกว่าค่ะ
ผม ผมยกตัวอย่างสมัยสฤษดิ์นะฮะ คือ
อืม
ใช้คำว่ารัดเข็มขัดเนี่ย
อ่า
คือผมคิดว่าคำขวัญนี้น่าใช้ได้
อันนี้รูสุดท้ายแล้วนะ
ยังใช้ได้นะยังใช้ได้นะ
คือผมสมัยจอมพลสฤษดิ์นะเมื่อสองพันร้อย
<laughs> ค่ะ
เขาบอกว่าพี่น้องประชาชนต้องรัดเข็มขัดคือรัดเข็มขัดเนี่ยหากมันตึงมากมันก็อึดอัดหากหย่อนมากมันก็หลวมไป
อืม
ค่ะ
คือรัดเข็มขัดเนี่ยเป็นเป็นตัวบ่งบอกชี้วัด ในเรื่องของ
ให้พอดี
ให้พี่น้องประชาชนคือความพอดีนะครับผมว่าสโลแกนนี้ยังใช้ได้อยู่
ค่ะอืม อืม ค่ะแต่พูดถึงนโยบายและเข็มขัดก็ทำให้นึกถึงนะคะอย่างท่านท่านประยุทธ์ท่านผู้นำเราก็วันก่อนก็พูดมาบอกว่าช่วงนี้น้ำน้ำแล้งก็ล้างรถก็อย่าเพิ่งล้าง
อ๋อ
<laughs> ให้เก็บไว้ก่อนแต่ว่าไปดูในรายการของทางประเทศญี่ปุ่นนะคะเขาจะมีสื่อที่เกี่ยวกับเรื่องว่าอยู่ยังไงให้ประหยัดสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาก็จะมีภาพออกมาแล้วก็ทำนำเสนอผ่านเป็นการให้ความรู้นะคะอย่างเช่นการใช้น้ำมันยังไงให้น้อยการอาบน้ำยังไงให้น้อยแล้วก็เป็นรายการผลิตออกมาก็ทำให้แบบหลายๆคนดูอ๋อมันมีวิธีประหยัดพลังงานยังไงบ้างแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกับท่านผู้นำบอกว่าไม่ให้ล้างรถนี่บางทีอาจจะเป็นแค่หนึ่งช่องทางก็ยังไม่เรียกว่าประหยัดจริงๆนะคะก็ถือว่าเราก็ต้องช่วยกันดูแลนะคะถือว่าทรัพยากรเป็นทรัพยากรแผ่นดินของทุกๆคนใครคนไหนใช้เยอะใช้เกินก็ถือว่ารบกวนทรัพยากรของแผ่นดินนะคะ
อืม ใช่ ใช่ ใช่
ประเด็นปัญหาที่ตอนนี้เมื่อกี้เราพูดกันถึงเรื่องของข้าวเรื่องของรถนะคะก็ยังมีปัญหาเรื่องของการจับปลาด้วย
อ๋อประมงฮะ
นะคะประมงค่ะทางรัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์
ประมงที่ได้ใบเหลืองเหรอ <laughs> ได้ใบเหลืองจากสหภาพยุโรป
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่เขาบอกว่าพื้นที่ ยี่สิบสอง จังหวัดชายทะเลเนี่ยนะคะก็มีการคุมเข้มเรื่องของประมงแล้วก็บอกว่าเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายนะคะซึ่งขาดการควบคุมคือ ไอ ยู ยู ซึ่งทำให้มีเรือประมงบางส่วนที่ไม่ได้รับใบอนุญาตไม่สามารถออกทำประมงได้ตอนนั้นก็เป็นข่าวคึกโครมไปเมื่อสักสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็ตกอกตกใจว่าอาหารทะเลราคาแพงบางที่ไม่มีจะขายนะคะ
ใช่
ก็แนะนำว่าให้ไปกินหมูแทนกินไก่แทน <laughs> นะคะแต่ตอนนี้นะคะก็แจ้งมาว่านะคะว่าพบว่าสถานการณ์โดยทั่วไปตอนนี้เริ่มเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะคะเรือประมงก็ทำการประมงได้มากขึ้นนะคะแล้วก็บางส่วนนั้นก็ สามารถออกทำการประมงได้นะคะโดยมีการลงน้ำมันเชื้อเพลิงเสบียงแล้วก็เตรียมลูกเรือส่วนการแจ้งเข้าออกเรือนะคะก็พบว่าเรือประมงขนาดสามสิบตันขึ้นไปนะคะก็มีการแจ้งเข้าออกมากที่สุดแล้วก็โดยล่าสุดก็มีการออกทำประมงไปแล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลำอ๋อเป็นข่าวดี
ก็ ก็ถือว่ารัฐบาลได้เร่งรัดเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
เรื่องออกอาญาบัตร
อ่า
ทางยุโรปเขา เขาบังคับเราหลายเรื่อง
ค่ะ
หนึ่งประมงต้องใช้อวนเท่านี้สองเรือต้อง
อืม
มีอะไรบ้างมี จี พี เอสไต้กงต้องมีความรู้
ครับ
อืม
คือทุกอย่างต้องเข้าระบบต้องเข้าระบบแล้วคุณจับปลาน่านน้ำไหนเขาจะเห็นหมด
ค่ะ อืม
คุณจะจับปลานอกน่านน้ำเขาบอกไม่ได้
อืม
ปลาแหล่งไหนต้องกำหนดกันชัดเจนแล้วก็ที่สำคัญ เรื่องใหญ่ที่เขาเขาไม่เขาไม่ให้เราทำเลยคือแรงงานทาส
ค่ะ อืม
อืม
เรื่องนี้เขา
ครับ
โรฮิงญาด้วยใช่ไหมค่ะค่ะ
จับตาเรามานานตลอดอ่าเขาจับตามาตลอดทีนี้เราก็เข้าใจว่าพี่น้องที่ทำประมงนะท่านอำนวย
อืม
ครับ
พี่น้องทำประมงเนี่ยบางทีคนไทยหลังๆก็ไม่ทำประมง
อืมค่ะ
ปัญหาก็คือคนไทยไม่ลงเรือ
ครับ
แล้วก็ตอนหลังแถวมหาชัยก็ผมไปก็ มีแต่
นี่พม่านะ
มีแต่เหมือนผมไปอยู่ใน
ค่ะพูดพูดไม่ชัดหมดเลย <laughs> ค่ะ
เหมือนผมเหมือนผมไปอยู่ในประเทศพม่า
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็แรงงานพม่าเหล่านั้นล่ะครับเข้ามาช่วยทำประมงเป็นคนสองสามแสนคน
อืม อืม
รายได้ประมงปีหนึ่งเราส่งออกเฉพาะยุโรปอย่างเดียวเราส่งออกตั้งเกือบห้าล้านห้าหมื่นห้าหมื่นล้านนะ
ค่ะ โอ้เยอะเลยนะคะค่ะ
สี่หมื่นกว่า ถ้าทั่วทั่วประเทศเรื่องประมงที่จะทำเนี่ยแสนเจ็ด
อืม
ตัวเลขแสนเจ็ดเพราะนั้นก็แสนเจ็ดหมื่นล้าน
อืม ค่ะ
นั้นเรื่องนี้ถ้าเราเราถูกกีดกันจากยุโรปซึ่งก็รัฐบาลเองก็เร่งรัดที่จะทำแต่ว่าตอนนั้นที่ปิดอ่าวก็เพราะว่าที่ทุกคนไม่ออกก็เพราะว่าเขาถ้าฝ่ายรัฐบาลก็ต้องจับใครที่ไม่ถูกตามกฎหมายต่างๆแต่ผมก็ได้เคยคุยว่าอย่างน้อยๆก็พบกันครึ่งทาง
ค่ะ อืม
รัฐบาลเองก็ ถอยมาสิบห้าวันให้ทุกคนเตรียมตัวเพราะนั้น
ครับ
ค่ะ
เรื่องนี้จบกันจบได้ด้วยการพูดคุยเท่านั้น
อืม
ก็เรียนพี่น้องที่ทำประมงว่า ระเบียบก็ต้องทำเหมือนเรามีรถบรรทุกสิบล้อเนี่ย
อืม
ครับ
คนขับจะต้องแต่งตัวอย่างนี้ต้องรู้กฎจราจรน้ำหนักต้องไม่บรรทุกเกินเหมือนกันล่ะครับเรือประมงก็คล้ายๆกันเพราะนั้นก็ต้องช่วยให้ธุรกิจประมงอยู่ได้เพราะอาชีพท่านนั่นแหละ
อืม อืม อืม
อาชีพท่านเองต่อไปนี้ยุโรปเขาไม่ซื้อของเรามั่วๆละ
ครับ
เขาจะไม่เอาแล้วแหล่งปลาต้องมีที่มาแล้ว
อืม
ครับ
อืม
แรงงานต้องนั่นแล้วไต้กงต้องมีความรู้เรือต้องมี จี พี เอส
อืม
อวนตาลากตาอวนลุนอวนห่างอวนถี่นี่กำหนดหมดนะครับ
ครับ
อืม
กำหนดหมดพวกปลาพวกเรือเล็กๆก็อยู่ริมฝั่งไป
เน้น ครับเน้นคุณภาพทุก
อืม
เน้นเน้น
อย่างอ่า
ค่ะ
คุณภาพ
ครับเน้นคุณภาพ
เหมือน
บางคนบอกเอ๊ะทำไมต้องไปฟังยุโรป
ค่ะ อ่า
ผมบอกว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้ในโลกนี้ไงเ
ครับครับ
จริงๆประเทศไทยนิดเดียวเองนะคะถ้าดูจากโลกอ่า
พราะเรา เขานิดเดียวครับเขานิดเดียวเขาไม่ได้ใส่ใจเราเพราะนั้นเราต้องใส่ใจตัวเองเรื่องนี้
ค่ะ
ใช่
เราต้องใส่ใจตัวเองนั้นเรือประมงก็ผมก็เอาใจช่วยว่าอย่างน้อยๆให้เขาถอนใบเหลืองออก
อืม
ครับ
แล้วพวกเราจะได้ถ้ามันได้ใบแดงเนี่ยมันมีดีอยู่เรื่องเดียวฮะอันนี้เราพูดเล่นๆกันดีอยู่เรื่องเดียวถ้าได้ใบแดงเราจะได้กินอาหารทะเลถูก
ค่ะ
อืม
เพราะขาย
ส่งออกไม่ได้ไง
ไม่ได้
ครับ
ส่งออกไม่ได้ก็เท่านั้นเองแต่ว่าไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วรัฐบาลเองโดยเฉพาะรัฐมนตรีเกษตร
อืม
แล้วก็หลายๆท่านทำเนี่ยผมก็เห็นว่าเขาตั้งใจ
อืม
ตั้งใจที่จะดำเนินการแล้วก็เอาใจช่วยว่า
อืม
อยากให้ผ่านเรื่องใบอย่าอย่ามันเหลืองที่สองแล้วกัน
ค่ะ
ครับ
อืม
อย่ามาเหลืองที่สองแล้วกัน
ค่ะ เมื่อสักครู่ตอนที่ฟังในเรื่องของการจดทะเบียนอะไรต่างๆก็ทำให้บางทีนึกนึกนึกแปลกใจเหมือนกันนะคะว่าเดี๋ยวนี้ระบบเทคโนโลยีของเราเนี่ยก็ล้ำไปข้างหน้าแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เรามีระบบ
ใช่
สามจี สี่จี กันแล้วนะคะแม้ว่าจะอาจจะไปสู้ประเทศที่เขาพัฒนาแล้วไม่ได้นะคะแต่ถือว่าระบบเรื่องของ ไอ ที เราก็ใช้ได้แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเวลาเรื่องของการกรอกข้อมูลอะไรที่เมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องเกษตรกรนะคะที่เราจะมาได้ใบซึ่งจำได้ว่าตอนสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เราเคยจะมีการ์ดแข็งใช่ไหมคะเพื่อให้เกษตรกรสามารถไป
อืม ครับ
บัตร
รูดได้
ก็เออ
บัตรเครดิตเกษตรกรอย่าง
บัตรเครดิต
ใช่
นี้ก็ยังมีอยู่
เกษตรกร ยังมีอยู่นะคะยังยังเบิกได้อยู่ไหมคะ
ยังมีอยู่ ยังได้อยู่ครับ
ยังใช้ได้นะ
อ๋อค่ะ
ยังได้อยู่
ค่ะ
นโยบายตัวนั้นมีผลพวงทุกวันนี้ก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนได้ระดับหนึ่ง
อ๋อ ค่ะค่ะ
ได้ระดับหนึ่ง
แต่ว่าและเข้าใจว่ามีหลายๆโครงการ นะคะอย่างโครงการ เอส เอ็ม แอล ของรัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์ตอนนี้ก็หยุดไปแล้วไม่มีแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่ได้พบจากการไปสอบถามมานะคะคือโครงการของบทบาทสตรีเงินกองทุนที่เอามาหมุนให้กับบทบาทสตรีวันที่ไปสัมภาษณ์เรื่องของรายการเล่าสู่กันฟังอะค่ะก็ไปพบว่าจริงๆมีผู้หญิงหลายๆคนเลยที่มีความเรียกว่าอาจจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะอพอถูกสามีซึ่งอาจจะไปมีไปมีสามีเอ้ยไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยอะไรหรือว่าแยกครอบครัวไปเนี่ยไม่สามารถจะยืนไม่สามารถจะลืมตาอ้าปากได้แต่เพราะว่ามีเม็ดเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่เขารวมกลุ่มกัน
ก็
ที่จังหวัดชัยภูมิเขามีการเลี้ยงหม่อนไหมเลี้ยงเลี้ยงหม่อนใช่ไหมคะเพื่อที่จะไปให้ไหมตัวไหมเนี่ยเขาบอกว่าจากรายได้ที่เคยได้เป็นรายได้รายปีจากการปลูกเพาะปลูกมันได้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีไปตั้งเป็นกองทุนทำหม่อนไหมปรากฏว่ารายได้เนี่ยสิบห้าวันเป็นหมื่นโอ้ตกใจมาก
อืมครับ
อืม
เลยแล้วก็เป็นกองทุนและเป็นเม็ดเงินที่สามารถเอาไปใช้แก้ปัญหาในพื้นที่ได้ก็เลยยังว่าเอ๊ะยังสงสัยว่าตกลงบัตรเกษตรกรยังมีอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่
นะคะยังใช้ได้อยู่ยังสามารถไปเบิก
ยังใช้ได้อยู่
ปุ๋ยไปเบิกอะไรได้อ๋อค่ะ
ได้ได้ครับได้หมดเอาเงินสดมาค่าน้ำมันรถค่าไถนาค่าอะไรได้อยู่
ยังได้อยู่นะคะ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ยังไปเบิกกับธกส
เอ่อก็ธกสเขาออกให้ส่วนร้านค้าร่วมโครงการนี่มีเยอะ
ค่ะ อ๋อ
ทั่วประเทศมีหลายพันล้าน
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างประมงเขามีไหมคะมีบัตรที่เป็นสมาร์ทการ์ดอย่างนี้ไหมคะ
หลายพันล้าน ไม่มีฮะไม่มีประมงยังไม่มี
<laughs> ยังไม่ได้ทำไปถึงตรงนั้นนะคะค่ะ
ทางทางทาง ทางลพบุรีก็ใช้ใช้อยู่นะครับ
ใช้ใช้อยู่เรื่องบัตรของเกษตรกรครับยังใช้อยู่ครับ
ค่ะ ซึ่งจริงๆ ถ้าเราดูจากข้อมูลหรือตัวเลขที่มีการลงทะเบียนกันไว้เนี่ยจริงๆ กดคีย์ก็น่าจะได้ตัวเลขขึ้นมาแล้วว่าขณะนี้เกษตรกรเองนี่มีรายได้รายรายจ่ายรายรับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ผมผมเคยบ่นเรื่องนี้
คือครับ
ค่ะ
ท่านประธาน
ครับ
กระทรวงมหาดไทยไปไล่ให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันให้พี่น้องเกษตรกรทั้งชาวไร่ชาวนามากรอกรายการว่าใครเป็นหนี้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ อืม
ก็อย่างที่ดรลีลาวดีพูดอ่ะ
ค่ะ
ก็ไปถามธกสเขากดออกมาได้หมดแล้ว
อืม
คือเราในในในอดีตที่ผ่านมาเราเคย
ก็จบแล้ว
ค่ะ
สำรวจไปหมดแล้ว
ค่ะ
เรื่องหนี้สินเรื่องที่ดินทำกินแล้วเราเรา
มันมีครบแล้ว
อืม
สำรวจไปหมดแล้วสามารถหยิบมาใช้ได้เลยแต่ในขณะนี้ก็คือแต่ละจุดคือแต่ละจุดในขณะมันไม่เหมือนกันคือเขา
ใช่
อืม
พยายามที่เขาจะปรับปรุงแก้ไขตรงนี้นะครับไม่ว่าภาคเกษตรภาคภาคอุตสาหกรรมหรือกลุ่มชาวนาชาวไร่ในขณะนี้เขาปรับตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่า
อืม อืม
ในขณะนี้การราชาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่จะให้มีผลกระทบต่อกลุ่มเกษตรกรคือผมคิดว่ารัฐบาลต้องต้องตัดสินใจให้เร็วแต่เรื่องของนโยบายต่างๆในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนโยบายที่ดีต้องต้องคงไว้
อืม ค่ะ
คือนโยบายการกระจายเงินเนี่ยถือว่าเป็นกระตุ้นเศรษฐกิจระบบหนึ่งอย่างกลุ่มของกลุ่มสตรีเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มสตรีเนี่ยเขาจะมีเงินทุนลงไปมีเสริมอาชีพต่างๆมันก็เป็นกระตุ้นเศรษฐกิจอีกรูปแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นหากว่านโยบายต่างๆเนี่ยที่มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจมันรัฐบาลต้องมุ่งตรงนี้เพราะอย่าไปคิดว่าเปลืองเงิน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
เงินมันต่อเงินนะครับอย่างภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันจะกระทบออกมาเป็นเป็นรายได้ของประเทศเพราะฉะนั้นงานต่างๆที่มันเป็นประโยชน์ต่อภาคประชาชนเนี่ยผมคิดว่าภาครัฐต้องต้องเสริมต่อทำต่อ
อืม ค่ะ อืม
หากว่าตัดทิ้งปุ๊บเงินมันก็จะสูญไปนะครับหากว่าต่อมันก็จะมันจะคงอยู่อย่างนั้นตลอดไปไม่ว่ากองทุนหมู่บ้านหรือโครงการ
อืม
เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม เอ็มอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม
ผมว่าจำเป็นอย่างยิ่ง